พวกลุงและป้าใส่เล่น แม่นาสู่คน แม่นาสู่คน โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุสมบูรณ์แล้ว ต่อไปเทวดาเอ้ยให้พอความจะได้หลายเลยเด้ ถึงทั้งล่างทั้งบนเลยทีละ5,000เลยให้ทีละคนจะได้แสนในพอความเลย
สาธุ
ถึงทุกเทียให้เงินจะได้หน่อย เอาเรียบร้อยแล้วน้องแพรไปกินข้าวลูกทีนี้นะ กินข้าวแล้ว ขอน้ำร้านจะได้ก็ปั่นไหนจะได้2,000 3,000ขอไลน์ก็บ่ได้ก็บ่ได้ ถึงตลอดเลยบ่ได้เงิน
จะซื้อทีไรเขาบอกอั้น
ตัวตาพาลูกกินข้าวได้นะ แล้วฉันให้หมดทูบก่อนได้